Welcome to Bangpleepattanasuksalai School.
วิสัยทัศน์ของเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัยคือ สถานศึกษาชั้นนำ โดดเด่นด้านการพัฒนาสมรรถนะในการทำงานอย่างมีจิตสาธารณะค่ะ
Today, we are honored to present our school's achievements, learning innovations, and collaborative efforts that reflect our vision in action.
ในวันนี้โรงเรียนมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่จะได้นำเสนอผลการดำเนินงาน นวัตกรรมการเรียนรู้ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ซึ่งสะท้อนการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์สู่ความสำเร็จ
โรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัย ตั้งอยู่เลขที่ 60/3 หมู่ 7 ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมี ดร.กันธนัท ฉลอง เป็นผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการและผู้อำนวยการโรงเรียน และดร.ลักษวงศ์ จิรสุวรรณภักดี รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เปิดสอนตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในหลักสูตรสามัญ และหลักสูตร IEP ในระดับเตรียมอนุบาลและระดับอนุบาลมีนักเรียนจำนวน 348 คน และระดับประถมศึกษามีนักเรียนจำนวน 572 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 65 คน โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การทำงานและทักษะในศตวรรษที่ 21 มุ่งสู่อาชีพที่ต้องการด้วยกระบวนการ Active Learning และการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก โดยทางโรงเรียนยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ สมกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า เด็กทุกคนมีความสุขในการค้นหาอัจฉริยภาพในตนเอง โรงเรียนบางพลีพัฒนาศึกษาลัยได้ดำเนินงานตามระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มุ่งมั่นพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของครูยุคใหม่ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ มีการส่งเสริมสมรรถนะ ด้านการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และการแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบ โดยผ่านกิจกรรมหลากหลาย ทั้งกิจกรรมสภานักเรียน การแข่งขันทางวิชาการ กิจกรรมสเต็มศึกษา อีกทั้งยังมีการกระตุ้นการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในการตั้งคำถาม การทดลอง และการคิดแก้ปัญหาอย่างมีระบบ ในด้านการสร้างนวัตกรรม ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมสเต็มศึกษา และกิจกรรมโครงงานที่บูรณาการความรู้จากหลากหลายศาสตร์ เช่น วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรม และเทคโนโลยี ผ่านการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ Project Based Learning และการเรียนรู้แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงนวัตกรรม มีการสร้างชิ้นงาน ทดลองต้นแบบ และวิเคราะห์ประสิทธิภาพของนวัตกรรมที่สร้างขึ้น Bangpleepattanasuksalai มุ่งมั่นยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน
โรงเรียนบาง
ผ่านการวางแผนและดำเนินโครงการอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาความสามารถของผู้เรียนในหลายด้าน ทั้งด้านการอ่าน เขียน สื่อสาร คำนวณ การคิดวิเคราะห์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การอ่านหนังสือยามเช้า การท่องสูตรคูณ การแข่งขันรูบิก การพูดภาษาอังกฤษและจีน ตลอดจนกิจกรรมพัฒนาการคิดเลขเร็ว ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะด้านการเรียนรู้ที่สำคัญเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัยได้ดำเนินการพัฒนาองค์กรอย่างเป็นระบบ โดยยึดแนวทางการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่ส่งเสริมสมรรถนะครูยุคใหม่ตาม
QA 8 Steps Model.
ซึ่งเป็นรูปแบบที่เน้นการเติบโตของผู้เรียนและครูไปพร้อมกันผ่านการลงมือปฏิบัติอย่างมีเป้าหมายร่วมกัน รวมทั้งบูรณาการแนวคิดทางการศึกษาโดยใช้
QA 8 Steps Model.
ทั้ง 8 องค์ประกอบที่เรียกว่า
QA 8 Steps Model.
คือ 1. การกำหนดมาตรฐานการศึกษา 2. การจัดทำแผนพัฒนา 3. การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ 4. การดำเนินงานตามแผน 5. การติดตามตรวจสอบคุณภาพ 6. การประเมินคุณภาพภายใน 7. การจัดทำรายงาน SAR และ 8. การพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ครูต้องมีสมรรถนะใหม่ โรงเรียนจึงพัฒนานวัตกรรม
QA 8 Steps Model.
ระบบประกันคุณภาพ 8 ขั้น สู่สมรรถนะครูยุคใหม่ เพื่อเสริมศักยภาพครู และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน และเพื่อทำให้ระบบประกันคุณภาพภายในกลายเป็นเครื่องมือในการยกระดับสมรรถนะครูยุคใหม่ ให้สามารถจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ได้จริง โครงการนี้มีเป้าหมาย เพื่อสร้างระบบ QA ที่เป็นมาตรฐาน โปร่งใส และใช้ได้จริงในการพัฒนาครู โดยมีเป้าหมายคือครูทุกคนได้รับการพัฒนาและมีส่วนร่วมในกระบวนการ QA โรงเรียนดำเนินงานครบทุกขั้นตอน และมีรายงาน SAR ที่สมบูรณ์ทุกปี มุ่งให้ครูมีความเข้าใจระบบ QA อย่างถูกต้อง สามารถใช้ผลการประเมินไปปรับปรุงการสอนเกิดสมรรถนะที่สำคัญ เช่น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และ Seven Habits ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้น จากผลการดำเนินงานครู 100% มีส่วนร่วมและได้รับการพัฒนา ครูไม่เพียงเข้าใจ QA แต่ใช้เป็นเข็มทิศในการสอน ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างสนุก ท้าทาย และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ที่สำคัญคือ ผู้เรียนแสดงออกถึงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีอย่างชัดเจน ความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดจากโมเดลเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากหัวใจของทุกฝ่าย ผู้บริหารที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ครูที่ทุ่มเทและร่วมมือกันเป็นทีม ผู้ปกครองและชุมชนที่ไว้วางใจและสนับสนุน รวมถึงหน่วยงานต้นสังกัดที่เป็นแรงหนุนที่สำคัญ พร้อมระบบประกันคุณภาพที่ต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับ คือ การประกันคุณภาพคือกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ครูคือผู้นำการเรียนรู้ที่พร้อมพัฒนาไม่หยุดยั้ง และเราได้เรียนรู้ว่า QA จะมีค่า ก็ต่อเมื่อถูกใช้เพื่อพัฒนา ไม่ใช่เพื่อประเมิน และหากครูได้ลงมือจริง เห็นผลจริง สิ่งนี้ก็จะเปลี่ยนทัศนคติจากภาระเป็นพลัง นวัตกรรมนี้ได้รับการเผยแพร่ในเวทีต่างๆ ทั้งในระดับสถานศึกษา และโรงเรียนได้รับการยอมรับทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับภาค วันนี้
QA 8 Steps Model.
ไม่ได้หยุดอยู่ที่โรงเรียนของเรา แต่ได้ถูกขยายผลสู่โรงเรียนอื่นๆ ในจังหวัดสมุทรปราการ ที่ใช้เป็นต้นแบบ และกำลังถูกต่อยอดเชื่อมโยงกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เช่น การพัฒนาครูยุคใหม่ในศตวรรษที่ 21